ถามก่อนคิดว่าการทดลองนี้เกี่ยวข้องกับอะไร สะท้อนหรือหักเห
สะท้อน
สะท้อนตัวสะท้อนก็คือตัวข้างล่างนี้แหละนะจะมีกระจกอยู่ข้างล่างนี้แหละ ทีนี้มาดูกันนี้ไอตัวที่แหล่งกำเนิดแสงของเขาคือเลเซอร์สีแดงอยู่ตรงนี้นะ เราถามก่อนเขาจะวัดอะไรเนี่ย เดี๋ยวถามอุปกรณ์ข้างหลังนี่คืออะไรเนี่ย
เรียกว่าอะไรนะ
นะ
ครึ่งวงกลม
ไม้ครึ่งวงกลมไม้ครึ่งวงกลมเอาไว้วัดอะไร
วัดองศา
วัดองศาถูกวัดองศาคือวัดมุมโอเคนะ ลำแสงอยู่ตรงนี้นะ ทำมุมเท่าไหร่กับตัวกระจก
90
ทำมุม90ถูกไหมพอทำมุม90มันก็คือเข้ามา90มันตั้งฉากกับกระจกเสร็จปุ๊บมันสะท้อนยังไงมันก็สะท้อน90กลับไปเส้นทางเดิมเลย แต่ถ้าสมมุติว่าสะท้อนทำมุมแบบนี้ ทีนี้มุมที่เขาสนใจเนี่ยคือมุมที่เบนออกจาก90องศานะ เส้นอ้างอิงตรงเนี้ยเขาจะใช้เส้นตั้งฉากกับกระจก อันนี้เขาเรียกว่าเส้นแนวฉากก็คือเส้นที่ตั้งฉากกับกระจกเนี่ยถามก่อนมุมที่มันเบนออกไปณตอนเนี้ยมันเบนออกไปจากเส้นตั้งฉากกี่องศา มุมเนี้ย กี่องศา
ประมาณ
35
35ถูกก็นี่ไง อันนี้10ถูกไหม10 20 30 35นะแล้วที่มันสะท้อนออกไปแล้วเนี่ยมุมเนี่ยกี่องศา35แล้วทีนี้ก็จะเป็นเรื่องของชื่อแหละ แสงที่มันพุ่งเข้าหากระจกตอนเข้าเนี่ยเขาจะเรียกว่ารังสีตกกระทบ ตอนออกเรียกว่า รังสีสะท้อน แล้วมุมตรงนี้เขาก็จะมีชื่อเรียกว่ามุมตกกระทบ ส่วนมุมนี้ก็เรียกว่ามุมสะท้อน โอเค
อุ้ย
ส่วนเส้นเนี่ยก็เรียกว่าเส้นแนวฉาก โอเคแล้วมุมตกกระทบกับมุมสะท้อนต้องเท่ากันเสมอ รูปแรกก็มีแค่นี้แหละ นะ ถามว่ามุมตกกระทบเนี่ยมุมทางซ้ายหรือมุมทางขวา ซ้ายคือตรงนี้ถูกไหม เพราะแสงมันถึงถูกปะอันนี้มุมตกกระทบกี่องศา
50
มุมตกกระทบอันนี้40จนถึง90อ่ะใช่นี่50องศา อันนี้จาก90 90ไปถึง140หรือจะมองจาก40ไปถึง90ก็ได้อันนี้ก็50องศาเหมือนกันอันนี้ก็เรียกว่ามุมอะไร
สะท้อน
มุมสะท้อน ก็คือดูขาเข้าหรือขาออกอะแสงมาจากทางไหนอะถ้าแสงมาจากทางไหนตรงนั้นก็เป็นตกกระทบแสงออกมาจากทางไหนตรงนั้นก็เป็นสะท้อนถูกปะทางนี้ แสงมันเข้ามาทางนี้ แล้วก็ออกไปทางนี้ถูกไหมฉะนั้นนี่ก็จะเรียกว่า ตามชื่อก็จะเป็นรังสี ตกกระทบ กับรังสีสะท้อน แล้วเส้นนี้เรียกเส้นอะไรนะ
นะครับ
เส้นแนวฉาก โอเค มุมสะท้อนกับมุมตกกระทบเส้นอ้างอิงเขาก็คือเส้นที่ตั้งฉากกับกระจกนะเป็นหลักเลยอ่ะ กฎการสะท้อนของแสงเมื่อกี้เขียนอยู่อันนึงมุมตกกระทบต้องเท่ากับมุมสะท้อนนี่คือนี่ไงขนาดของมุมตกกระทบต้องเท่ากับขนาดของมุมสะท้อน แต่นี้ไม่อีกอันนึงไอ้ตรงเนี้ยไม่ค่อยได้พูดถึงคำว่ารังสีตกกระทบรังสีสะท้อนและแนวเส้นฉากที่มีอยู่3เส้นเนี่ยจะต้องอยู่ในระดับเดียวกัน ไอ้ตัว โจทย์ของเราเนี่ยกระจกเงา ABC ก็คือ ABC วางตั้งฉากกันนะตรงนี้มุมฉากโอเค ฉายรังสีแสงให้ตกกระทบกระจก AB กระจก AB นี่ไง ทำมุม30องศากับผิวกระจก30องศากับผิวกระจกรังสีแสงที่สะท้อนออกจากกระจก BC จะทำมุมสะท้อนเท่าไหร่ ถามหามุมสะท้อนนะ ดังนั้นตรงนี้เราก็ต้องลากเส้นถูกป่ะถ้าแสงมันมาทางนี้ปุ๊บอ่ะมันก็ต้องลงมาข้างล่าง แบบนี้ แล้วทีเนี้ยมุมตรงนี้เท่าไหร่60อ่ะโอเค จะได้ตรงข้างล่างสองอันสองมุมเนี่ยก็คือมุมเหมือนกันแหละมันสมมาตรกันอยู่แล้วแหละอันเนี้ยเขาเรียกว่ามุมตกกระทบอันนี้ก็เรียกมุมสะท้อน นะ อันนี้มุมฉากนะอันนี้มุมฉากอันนี้ก็คือ30แหละอ่ะ ไอ้ตรงนี้กี่องศา60อ่ะโอเค นี้ อ่ะพอเรามาดูตรงฟากกระจก BC ตรงนี้มันก็จะกลายเป็น รังสีตกกระทบ ก็ต้องมีเส้นตั้งฉากกับไอ้พื้นผิวกระจกอ่ะก็คือเส้นนี้ แล้วเดี๋ยวก็จะเกิดรังสีสะท้อนออกไป แล้วเมื่อกี้เขาถามหามุมสะท้อนถูกไหม ต้องดูดีๆนะบางทีเขาถามหามุมสะท้อนบางทีเขาถามหามุมที่ทำกับกระจกถ้าเขาถามหามุมสะท้อนมุมสะท้อนคือมุมตรงนี้ ถ้าตรงนี้60เอาง่ายๆเลยฝั่งนี้ก็ต้อง60ได้แหละ เพราะสองฝั่งมันต้องสมมาตรกันแล้วตรงนี้มุมฉากอันนี้ก็ต้องเป็น30แสดงว่าข้อเนี้ย มุมตกกระทบก็คือ30องศา แต่ถ้าเขาถามว่ารังสีตัวเนี้ยทำมุมกับกระจกเท่าไหร่ก็ต้องตอบ60อ่ะมาดูข้อ2คือเรายังไม่ต้องดูไอ้ตรงข้างล่างอ่ะทั้งแถบหนึ่งไม่ต้องสนใจเลย นะเราดูตรงนี้ก่อนมีแสงมาโดนกระจกบานเนี้ย แล้วมันจะไปทางไหนต่อมันมีเส้นตั้งฉากกับกระจกอยู่แล้วเนี่ยมันก็ต้องมาอีกทางหนึ่งประมาณเนี้ยมาถึงเนี่ยโอเคพอก่อน เอาถามตรงนี้กี่องศา10ถูกได้เลย ตรงนี้เขาเรียกว่า มุมตกกระทบ มันคือ10ตรงนี้เขาเรียกว่ามุมสะท้อน ตรงนี้มันต้อง10ด้วย แล้วหลังจากนั้นเราก็จะดูสามเหลี่ยม เส้นประปะเนี่ยมันตั้งฉากกับตัวกระจกถูกไหมตรงเนี้ยมันตั้งฉากมันคือ90องศา มันคือ90องศา แต่มันเอาไปแล้วเนี่ย10องศา มันจะเหลือตรงนี้80ฉะนั้นตรงเนี้ยมันจะเป็น80เอามุมนี้มันกี่องศานะ80กับ80กลายเป็น160ตรงนี้20นี่ไง มันจะมีอยู่3ส่วนส่วนที่1คือดูแถวแถวที่มันสะท้อนครั้งที่1แล้วพอสะท้อนเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีสามเหลี่ยมตรงเนี้ยเราก็ดูตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้ว ตรงสามเหลี่ยมนี้ก็ไม่มองแล้วเราจะมาดูการสะท้อนที่กระจกบานที่2แล้ว โอเค ฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็จะเป็นรังสีตกกระทบ แล้วก็ต้องมีเส้นที่มันตั้งฉากกับพื้นผิวอันหนึ่งแบบนี้เพื่อให้รู้ว่าแนวของเราเดี๋ยวจะต้องสะท้อนไปแนวไหน มันก็ต้องไปทางนี้ ทีนี้จะเขียนมุมให้ทุกอันเลยนะถ้าตรงนี้20อันนี้20ด้วยแหละ นะการสะท้อนอ่ะสองฟากเนี่ยมันตอนตกกระทบกับตอนสะท้อนเนี่ย มุมมัน สมมาตรกันอยู่แล้วแล้วตรงเนี้ย ทั้งหมดตรงเนี้ยมันมีอยู่90ถ้าเป็น90ใช้ไปแล้ว20ตรงนี้ก็เหลือ70นี่ก็70ด้วย ปัญหาคือดูดีๆเขาถามหามุมตรงไหน ข้อนี้ก็ถามหามุมอะไรเอ่ย เขาไม่ได้พูดถึงมุมสะท้อนนะเขาพูดรังสีสะท้อนคือตัวเนี้ยคือ รังสีสะท้อน เขาไม่ได้ถามหามุมสะท้อนข้อนี้นะเขาถามว่ารังสีสะท้อนกับกระจกทำมุมเท่าไหร่คือมุมตรงนี้ โอเค ตอบ20องศา ฉะนั้นดูดีๆนะเขาถามหามุมอะไรถ้าเขาถามหามุมสะท้อน มุมสะท้อนอยู่อย่างนี้ ต้องตอบ70แต่คำถามข้อนี้ก็ถามว่ารังสีสะท้อนทำมุมกับกระจกบานที่1เท่าไหร่เขาสนใจมุมระหว่างสองอันนี้ก็ต้องตอบ20เมื่อรังสีแสงทำมุมตกกระทบ70องศาบนกระจกเงาราบนี่ ตกกระทบกับกระจกบานแรกมุมตกกระทบเท่ากับ70สะท้อนไปกระทบกระจกเงาราบอีกบานที่2ซึ่ง2บานนี้ทำมุมกัน45องศา มุมสะท้อนถามหามุมสะท้อนบนกระจกบานที่2โอเคเอานะมุมสะท้อนนะ อันนี้คือรังสีตกกระทบ มุมตกกระทบ70มันก็ต้องออกไปประมาณนี่กะกะเอานะ ตรงนี้70นี้มุมสะท้อน แล้วก็เมื่อกี้โจทย์บอกว่าตรงนี้45ถ้าเรารู้ตรงนี้70ตรงนี้มุมฉากไปแล้ว70อันนี้ก็ต้องเหลืออยู่20องศา แล้วทีนี้เราจะดูสามเหลี่ยมมุมนี้แหละ สามเหลี่ยมรูปนี้ เราไม่ต้องมองมุมนี้ก็ได้ถ้าข้อนี้นะมองมุมนี้ง่ายกว่า นี่ ถ้ามีสามเหลี่ยมแล้วลากความยาวของด้านใดด้านหนึ่งยืดออกไปเกิดมุมภายนอกขึ้นมา มุมภายนอกตรงเนี้ย จะมีค่าเท่ากับมุมข้างในสามเหลี่ยมที่มันไม่ได้อยู่ติดเขาอะ ฉะนั้นมุมตรงเนี้ยจะเท่ากับ45กับ20บวกกัน ก็กลายเป็น65ถ้าตรงนี้65อันนี้ก็65ด้วยถูกปะ แต่ก็ถามหามุมอะไรเมื่อกี้ มุมสะท้อนของครั้งที่2แล้วมุมสะท้อนของครั้งที่2ก็คือตรงนี้แหละ แล้วตรงเนี้ยจะเท่าไหร่เราก็มองดูไอ้เส้นสีชมพูเนี่ยมันตั้งฉากกระจก แล้วก็ใช้ไปแล้ว65ฉะนั้นมุมตรงนี้ก็ต้องเป็น90ลบ65เท่าไหร่ ครับ25ก็แสดงว่าตอบ มุมสะท้อนก็25องศา